ทำไมอ้าว เพื่อนรอบนี้เพื่อนจะไม่แบกเราเหรอ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง BABYBAD ครับ เรายังอยู่กับเกม Call of Duty Mobile กับภารกิจ ตามล่าหาปืน Grandmaster 3 ไปตอนนี้เป้าหมายของเราคือเป็น Grand 1ก่อน เราจะเกาะใครไปได้มั่ง เอาละหน่วยลอบสังหารทำงานต่อ เฮ้ยโอ้โหเพื่อนเฮ้ยใครเดินผ่านไป เฮ้ยเขาเล่นลูกซองแฮะ เฮ้ยทำไมมันเดือดจังวะ อะไรอ่ะ ไม่ใช่อาวุธลอง เฮ้ย แต่เราจะวิ่งออกไปกันเฉยๆไม่ได้แล้วล่ะ ทำไมอ้าว เพื่อนรอบนี้เพื่อนจะไม่แบกเราเหรอ ทำไมเพื่อนเดินออกไปอย่างนั้นล่ะ โอ๊ย sniper มันต้องยืนจุด เพื่อนอย่าขวางเพื่อน เฮ้ยฉันยิงโดนขานะเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้มันยิงเราไม่ตายดอกเดียวแฮะ หรือต้องยิงให้สูงขึ้นกว่านี้หน่อย เพื่อน ไม่มีใครได้ sniper จริงๆเหรอเนี่ย โอ้ยมึงถือบอกอะไรมาเนี่ยเฮ้ย เออ เฮ้ย <laughs> เปิดมาก็อย่างนี้เลยเนี่ย โอ้โหเพื่อนๆเราตายทีละคนสองคน เฮ้ยเพื่อนเราควรจะ safe หน่อยนะ
Enemy contact!
หมาพวกเดียวกันนี่หว่า เพื่อนจริงๆยืนอยู่ข้างหน้าก็ได้นะยืนอยู่ข้างเรารักเรา
Friendly hunter killer drone.
โอ้ยนึกว่าจะบินข้ามได้
Lost the lead.
เฮ้ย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  มันล้วงเข้ามาถึงนี่แล้วนะเพื่อน
Enemy in sight.
เฮ้ยเพื่อน ทำไมก่อนจะเป็นแกรนนี่ทำไมมันดูรู้สึกลนๆยังกันก็ไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวฉันไปสนายยืนอยู่จุดนั้นเอง จะยืนตรงกลางเลย นี่
Contact with enemy.
แม่นมาก
Eliminated.
เฮ้ยเอาพวกเดียวกัน <laughs> กูก็จะฟันไม่เลี้ยงเลยให้ตายเถอะ
We've taken the lead.
Targets in sight.
แหมยิงเข้า
Target down.
นึกว่ายิงโดนหัวแล้วนะเนี่ย อะไรวะ มันยิงยังไงวะขอดูเหลี่ยมสิ กำแพงทั้งนั้นอะที่โดน
Contact with enemy.
We've taken the lead.
เปลี่ยนทำไมให้อาวุธอะถ้าถือปืนธรรมดาแล้วรอดแล้วเชื่อเราสิ ตึงตึง เฮ้ยมาข้างหลังแก ให้เพื่อนเคลียร์หรือจะให้ตานายวิ่งไปเคลียร์ฮะ ไปรอบสังหาร
We're almost there. Keep it up. Keep on them. We're winning this one.
อ้าวกูฆ่าใครไปวะเมื่อกี้ สู้ๆเพื่อน นี่ครึ่งแรกครึ่งหลังอาจจะตรึงกว่านี้ เรียบร้อย ว้าเร็วเร็วเร็วใช้ได้ใช้ได้ แต่หมากูตายก่อนเลย
Enemy contact.
Taking the lead. UAV online. Hunter killer drone deployed.
Targets in sight.
ไอ้นั่นมันศพคนหรือเปล่าวะ
UAV recon standing by.
ไม่มีคนเดินเข้ามาจริงๆดิ
UAV recon is standing by.
Sniper
Hunter killer drone ready.
Reloading. Cover me.
สโมกอะ ได้เอ๋
Tango down!
ฆ่าหมากูมันต้องตาย พวกนี้นี่
Friendly hunter killer drone deployed.
แต่เป็นหน่วยรอบสังหารอีกแล้ว sniper เมื่อกี้ยังเป็น sniper อยู่เลยตายเด็ก อ๋อ ยัง ได้เล่นอย่างนี้ใช่ไหม ดูสิเมื่อกี้เหมือนมีใครวิ่งเข้าไปด้วยป่ะ เช็คเช็ค ปลอดภัยไหมเพื่อนปลอดภัย
Taking the lead. Hurting. Keep fighting.
เข้าท้องถึงตึง
Enemy down!
UAV has been destroyed.
อ้าว มายืนอะไรตรงนี้ล่ะ
Get down, sniper!
เป็นทั้ง sniper ทั้งหน่วยลอบสังหาร แกลนหนึ่งแน่นอนฉันมั่นใจ
Mission accomplished. Good work.
อ๋อถ้าเล่นอีกทีนี้น่าจะยศตกนะ หรือมันมียศตกปะวะ นี่ระยะประชิดเราก็เก่งนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอเคปืนลั่น
Cover me, reloading.
<laughs> พอรู้หมดว่ามี sniper เฮ้ยเพื่อน จริงๆ sniper ไม่ควรเดินทางนี้มา
Target down.
ความไวเป็นของปีศาจ คุ้มกันได้นะเพื่อนเอาเพื่อนมีไปไหนล่ะเฮ้ยบอกให้คุ้มกันเยอะเพื่อน sniper อาจจะกลายเป็นศพได้นะ นั่นไง ว่า
Enemy in sight.
อ้า อย่าให้คุ้มกัน sniper ระเบิดก็ใช้ได้แค่ลูกเดียวได้ เฮ้ย อ้า ยืนเฉยๆแต่กูยืนเฉยๆมึงยังฟันไม่โดนกูอีกเหรอเนี่ย ช่วย sniper ด้วย อ้า
Enemy UAV spotted.
เฮ้ยมึงไปไหนกันวะ มันอยู่ดีกันทั้งนั้นเลย เดินลึกไปแล้วเพื่อนเอ้ย
Enemy Shock RC is coming.
ไปดิเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลยเราจะตายพร้อมกันก็ได้
I got shot.
โอ้โห ได้ เหมือนรอบสังหารมาแล้ว โอ้ย เอ้ยไม่มีใครช่วย sniper เลย เมื่อกี้ sniper ยังหลงคิดว่าเป็นพวกเดียวกันอยู่เลยเนี่ย อ้าว กูจะฟันหมา
We've taken the lead.
เฮ้ยมันไม่ออกมาแล้วหรือไง <laughs> มันสงสัยมารอให้เราวิ่งไปหาแล้ว
We've taken the lead.
เฮ้ยอ๋อวิ่ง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 ไปไปไป วิ่งจนกว่าหมามันจะหมดแรงเองอะ
Enemy in sight.
มาสิมา มา ศึกตัวมีดเหรอฮะ ไม่เล่นแล้ว
Tango down.
ขอสองตัวก่อนนิ่มๆ <laughs> ขอสองตัวนิ่มๆแล้วก็วิ่งหนี
Keep on them. We're winning this one.
เฮ้ยวิชาระเบิดควัน
Smoke.
ไปไหนกัน โอ้กำลังยิงเลย
Target's in sight.
เฮ้ยเพื่อนเราสุดยอดอ่ะ บ้าไม่ธรรมดา น่าจะเป็นเดอะแบกให้เราเหรอ เมื่อกี้เหมือนใครวิ่งผ่านหน้าเราไปอะ จ้ะ เฮ้ยตกใจหมดเลย <laughs> เหมือนมีใครวิ่งเข้ามาข้างในหรือเปล่านะ ฉันมีความรู้สึกอย่างนั้นแฮะ จะกระโดดทำไมเราเดินธรรมดาก็รอดแล้ว ฉันจัดการให้เราเพื่อนข้างในเนี่ย ทำไมกูไม่เดินเข้าไปนะ <laughs> กูนึกว่ามันจะเดินออกมา ได้ใช่ไหม ยิงมาเลยเพื่อนยิงมันดีมากดีมาก
Lost the lead.
โอ้อะไรเนี่ยกระบองอีกว่ากระบองกระบองกระบอง อ้อ
Lost the lead.
เพื่อนมันอยู่ข้างในน่ะเพื่อนไม่เล่นมันกันล่ะ
Heads up. Enemy UAV spotted.
นี่เราออกไปไม่ได้แล้วเพื่อน เยอะเยอะ ว้าร้อนตาย มันสไลด์มาทางไหนกันวะ ไอ้พวกนี้นี่ มันเดินเข้ามาข้างหลังเหรอ
Hostile Predator missile inbound.
เพื่อนนายควรจะเซฟทางนี้นะ
Target down.
UAV recon ready for deployment.
โอ้โบ
We lost the lead.
เฮ้ยรู้ทั้งรู้จบไปแล้ว
Targets in sight.
ทำไมอ่ะ ทำไมระเบิดกูมาถึงฆ่ากูเองอะ <laughs> ทำไม
Heads up, team. Enemy
ทำไมอ่ะ
spotted.
เฮ้ยเพื่อนเอ้ย มา โอ้เออนอนไปซะมึงอะ เพื่อนบ้า ไม่นายก็น่าจะรู้นะว่ามันมาทางนี้กัน
Lost the lead.
เฮ้ยยอระเบิด อ๋อมาจากข้างบนเหรอ
We're losing this fight.
เฮ้ยเจ๊นะ ย่าย่าย่าเฮ้ยอัศวีดำมา <laughs> เฮ้ยหนุกดีฮะ ไม่เน้นยศจะ เน้นความสนุก เอออาวุธลองงี้สิเออสนุกสนุกสนุก ยิงอาวุธหลักก็ได้แล้ว แปะไว้งั้นแหละ แล้วใครเดินมา อ๋อเพื่อนเรา เอ้า เขาก็วิ่งมาแล้วทำไมเราไม่แคมป์อยู่บ้านกันนะ <laughs> เท่เท่ อ้ออีกแล้วฉันยิงโดนเข่าเหรอ เอ้า <laughs> มันหลบซะเนี่ยเลยให้ตายเถอะ เพื่อน
We lost the lead.
ยิงกันแล้วเพื่อน
Target down!
โอ้ย
Targets in sight.
โดนปืนเหรอ ฉันเอาลูกซองเพื่อนลูกซอง ลูกซองมาช็อตคิวฉัน
Online. We've taken the lead. Hunter killer drone deployed.
ไว้เพื่อนระวังนะเพื่อน โอเค สวยงาม เพื่อนตายนะเพื่อน เอ้าฉันยิงอะไรวะ เฮ้ยโอ้โห ลูกซองอีกแล้วเหรอ
We're failing this mission.
Enemy down.
จะตายแล้วน้องหมาขอสักสองตัว บ้า
UAV recon ready for deployment.
เข้าหัวเต็มเต็ม
Killer drone ready for deployment.
เดี๋ยวรอบสังหารเดี๋ยวรอบสังหาร เฮ้ยกูทำได้ไงวะปากี้ให้ตายเถอะ
Friendly hunter killer drone deployed.
Targets in sight. Enemy down!
UAV online.
เฮ้ยมารอบสังหารได้รอบสังหาร อยู่ทางนู้นเหรอ
Taking the lead.
Target down.
หมาก็มี
Taking the lead.
ลีลาเยอะจริงๆ เฮ้ยนายก็ใช้มีดเฮ้ยเราควรให้เกียรติเขายืนทำความเคารพ วางระเบิดไม่เนียนนะเราอะ โอ้โหวิ่งเข้าฐานเลย ตายคาฐานด้วย <laughs> บอ พวกเราหน่วยลอบสังหาร ปฏิบัติการ เฮ้ยจ๋าเฮ้ยเฮ้ยกูเฮ้ยทำได้ยังไงอะ มาสจันแต่กูตายแล้วที
Keep fighting.
ดีมากเพื่อนดีมากดีมาก go go มาอยู่ทางโน้นมันอยู่ทางโน้น
Enemy down.
Taken the lead.
โอ้ยอุตส่าห์เห็นแล้ว เฮ้ยเพื่อนโอ้ตายแล้วติดเล่นไปหน่อยจะตายเอา ทำไมไม่มาทางนี้ก่อนวะเพื่อนๆทางที่มันก็อยู่ทางนี้กันเฮ้ยนายไม่เล่นแล้วเหรอ หน่วยลอบสังหาร
Enemy contact.
เฮ้ยเดี๋ยวแม่เอา sniper ยิงระเบิดอะ ถือ sniper เดี๋ยวไม่ใช้เลย